สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 มกราขอลาบวช อ้าว ไม่ใช่นะครับ วันนี้ 23 มกรา 64 ก็ทริปเล็กๆ ขึ้นมาที่ถ้ำนาคี เขาบอกถ้ำนาคี มีอะไรก็ไม่รู้ เราก็เลยขึ้นมาตามมาดูนะครับ ใกล้กับที่พัก ใกล้กับโรงเรียนที่เราอยู่กันนิดเดียว ก็มากัน 3 คน มีน้องเหมย มีผู้สาว
ใคร
ผู้สาวมาด้วย อ้อแอ หรือน้องใบเฟิร์น
คนสวย
ส่วนผมนะครับ ส่วนผมเชฟโจครับ ไม่ใช่ไกด์ครับ ปรุงอาหารครับ แต่ว่าเดินทางไม่เก่งครับ ไม่รู้มาได้ยังไงครับ ก็มาเรื่อยๆ แบกกระเป๋านี่ประมาณ 8 กิโล มีสัมภาระของทุกคนนะ เขาก็ไม่ได้ทรมานผมหรอก เขาไม่ได้ทรมานผมเลย เนี่ยก็ดูวิว วิวนี่สุดยอดครับ วิว 100 ล้านครับ แต่กระเป๋านี่ 100 กิโล
ยังมายังกระทบกระเทือนแล้วเนี่ย
มันจะไม่เห็นหน้า ผมไม่อยากเห็นวิว เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหนื่อยมาก เอาหน้าผมไปก่อนแล้วกัน ชัดไหม ดูหน้าชัดไหม
กวนตีนนะพี่เนี่ย เอาไหม
การเดินทางไม่ลำบากนะครับ เลยบ้าน เลยชุมชนไผ่ล้อมมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ มีทางแยกเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาประมาณ 5 กิโลนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำดี ขึ้นมาระยะทางประมาณ 1,500 เมตร 1.2 กิโลเมตรแรก จะเป็นทางที่ถูกทำไว้ด้วยซีเมนต์นะครับ ราดซีเมนต์ไว้แล้ว แล้วจากนั้นอีกประมาณ 500 เมตร 1,200 กับ 500 ก็ 1,700 แต่ผมพูดไว้เมื่อกี้นี้ 1,500 แสดงว่าบวกผิด ประมาณ 1,800 บวกใหม่แล้วกัน เป็น 1,300 กับ 500 ประมาณ 1,800 เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวลานนาคี ดูผมด้วย จะไปโฟกัสลานนาคีอะไรนักหนา วันนี้ผมมาถ่ายผม ผมไม่ได้มาถ่าย vlog ผานาคี ผมแค่ถ่าย vlog ผม ต้องดูผมนะ ใจป่ะ ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะ กดไลค์อ่ะกดเข้าไปด้วย Subscribe ก็กดเข้าไปด้วยนะ เออ ช่องเราก็มีแค่นี้ ถ้ากดกันเยอะก็ถ่ายอีก ถ้าไม่กดก็ไม่ถ่าย เข้าใจ แต่ที่นี่เขาให้สุภาพ ผมก็พูดได้ประมาณนี้แหละนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
กวนตีนอีหลีพี่เนี่ย